สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเปิดประวัติอ๋อมแอ๋มดีกรีนางเอกหมอลำครบเครื่องอ๋อมแอ๋มหรือนางสาวละไมแสงทองจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีไม่ใช่เพียงเพิ่งจะเริ่มทำเป็นครั้งแรกและทำเพราะความสนุกสร้างกระแสแต่ทว่าทุกสิ่งอย่างเริ่มต้นผ่านคือเดือนปีจากความชอบสู่ความรักก่อนจะพลิกฟื้นรากเหง้าสายเลือดจนแน่วแน่มั่นคงจุดเริ่มต้นผู้สาวนุ่งสิ้นเริ่มแรกเลยแต่ก่อนหนูก็ไม่ได้ชอบหมอลำแม้ว่าจะมีโอกาสได้สัมผัสในช่วงอายุประมาณ 14-15 ปีที่ไปเรียนได้จากอาจารย์ที่เป็นผู้ชักชวนเข้าวงการร้องเพลงเป็นนักร้องแต่จุดเริ่มต้นของหนูนั้นรักชอบทางด้านร้องเพลงเพลงลูกทุ่งบ้านๆถามว่าทำไมถึงชอบลูกทุ่งทั้งๆที่เป็นเด็กสมัยใหม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านชอบฟังเพลงลูกทุ่งเราก็เลยซึมซับมาและได้รับอิทธิพลมาจากการที่ท่านจะเปิดทั้งขับรถไปรับส่งเปิดตอนอยู่ที่บ้านก่อนที่ท่านจะเสียเพลงที่ท่านชอบเปิดในยุคนั้นที่พอจำความได้เป็นเพลงของพี่ต่ายอรทัยอัลบั้มแรกเลยอัลบั้มดอกหญ้าในป่าปูนเราก็ชอบก็ร้องหัดเองเรื่อยมาจนได้เริ่มประกวดตอนอยู่ป.3 จากนั้นก็ประกวดเรื่อยมาฝึกมาเรื่อยๆซ้อมเองแล้วก็ได้คุณครูที่โรงเรียนสอนร้องบ้างเพราะเป็นตัวแทนของโรงเรียนก็จะไปร้องงานมหกรรมต่างๆแต่ไม่เคยได้รางวัลชนะเลิศจนกระทั่งอายุ 14-15 ปีช่วงเรียนม.ต้นก็ไปประกวดร้องเพลงงานลอยกระทงของจังหวัดอีกตามเคยแต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปเพราะอาจารย์ลุนลองซองท่านนำนักร้องมาประกวดด้วยเหมือนกันท่านก็เห็นแววก็เลยมาชักชวนเขาบอกว่าเสียงหนูเป็นเสียงที่แปลกไม่เหมือนใครเป็นเสียงแหบใหญ่ๆฟังแล้วมีสำเนียงเสน่ห์ถึงอารมณ์ก็เลยเกิดการทาบทามติดต่อกันและได้เซ็นสัญญากับค่ายลองซองศิลป์อินคอนเสิร์ตมีผลงานเพลงชื่อว่าเศร้าหลายใจเด้ออ้ายแล้วก็เดินสายอยู่3ปีจึงยกเลิกสัญญาเนื่องจากเรียนหนักขึ้นในช่วงมัธยมปลายบทบาทในการเป็นนักร้องก็ห่างไปยิ่งร้องฟ้อนเรื่องหมอลำที่พ่อครูเพลงให้ไปศึกษากับครูกองมีมาลัยทองความสนใจยิ่งหายไปเลยเพราะณเวลานั้นมีความรู้สึกแบบวัยรุ่นทั่วไปหมอลำเป็นสิ่งที่เชยสิ่งที่ล้าสมัยพอมาเรียนมหาลัยชั้นปี 3 อยู่ๆก็รู้สึกคิดถึงแม่ครูกองมีก็เลยเดินทางไปหาไปเยี่ยมคุณแม่เพราะไม่ได้ติดต่อเลยตั้งแต่ตอนนั้นทีนี้คุณแม่ก็เลยถามว่ายังจำหมอลำที่แม่เคยสอนได้บอกคุณแม่ก็เลยให้ลุงหมอแคนมาเป่าแคนให้เราก็ลองทบทวนดูหน่อยแต่พอได้ยินเสียงแคนดังขึ้นมาปรากฏว่าจำได้หมดกลับมาโดยอัตโนมัติโดยที่เราก็สงสัยในตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเพราะเหตุใด ด้วยความประหลาดใจนั้น ในระหว่างที่ซ้อมๆให้แม่ครูท่านฟังก็เลยอัดคลิปวิดีโอแรกไปโพสต์ลง Facebook ของตัวเอง ปรากฏว่าในคืนแรกทะลุ 200,000 วิว ผ่านไปอีกเดือนทะลุ 2 ล้านวิว คนแชร์คนไลค์เยอะแยะไปหมด หมอลำก็เปลี่ยนทุกสิ่งอย่าง ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าศิลปะวัฒนธรรมอีสาน การแสดงอีสานที่เรียกว่าหมอลำมันมีคุณค่า หนูก็เลยเปลี่ยนทัศนคติใหม่ เปลี่ยนความคิดของตัวเอง จากที่เคยบอกว่ามันล้าสมัยมันเชย หันมาตั้งใจอนุรักษ์ไว้ ก็เลยไปให้คุณแม่สอน ขอเป็นผู้อนุรักษ์อีกครั้งหนึ่ง ก็ยอมรับเลยค่ะ ว่าก็ท้อในช่วงแรกๆ ทั้งเรื่องมุมมองที่คนอื่นคิด และเรื่องการฝึกฝน ซึ่งในตอนที่ฝึกที่เรียนจะใช้โทรศัพท์บันทึกเสียงของแม่ครู ท่านก็จะร้องออกมา แล้วให้เราแกะเนื้อว่าท่อนนี้ร้องยังไง การร้องต้องร้องทีละท่อนให้ได้ก่อน ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆท้อมากทำอย่างไรก็ร้องไม่ได้ เพราะว่าภาษาอีสานบางคำเป็นคำที่เจาะลึกลงไป เป็นภาษาโบราณที่ไม่ค่อยได้ยินกัน เช่น กลอนเดินดงชมป่าท่อนเดียวเดือนหนึ่งเต็มๆ คือยากมาก การร้องหมอลำมันไม่ง่ายเหมือนการร้องเพลง มันมีทั้งสังวาส สังวาสคือท่วงทำนองสำเนียง มันจะต่างจากร้องเพลง ร้องเพลงเราร้องแบบไหนก็ได้ ร้องตามใจเราก็ได้ ตามความถนัดเรา แต่ว่าหมอลำเขาจะมีท่วงทำนองสังวาสกำหนดเอาไว้ เหมือนลำเต้ย จะเป็นอีกทำนองหนึ่ง ลำกลอนลำล่องก็จะมีอีกท่วงทำนองหนึ่ง ทิศทางในอนาคตก็ตั้งใจจะทำให้จนถึงที่สุด ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเติบโตขึ้นแล้ว พอมีศักยภาพในการที่จะช่วยขับเคลื่อนวัฒนธรรมสู่สากล ก็อยากจะทำเป็นทูตวัฒนธรรมในความตั้งใจ อยากจะทำให้วัฒนธรรมเผยแพร่ออกไป และเป็นที่ยอมรับของสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆ รวมถึงต่างชาติ ณ ตอนนี้ที่คิดและตั้งเป้าหมายเอาไว้ ในส่วนของการอนุรักษ์วัฒนธรรม อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการต่อยอดความรู้ เพราะยังไม่ได้ศึกษาแก่นแท้ๆของหมอลำเลย กำลังเป็นผู้ศึกษาความรู้ ความสามารถยังไม่ถ่องแท้ ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีก ตอนนี้ก็มีโอกาสไปเรียนระยะสั้น ศึกษากับแม่ครูบานเย็นรากแก่นด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ